พี่โย่งพูดถึงโสภณวิชญ์ก็
โสภณวิชญ์
จริงๆอ่ะ เขา กับไทยลีกนี่มันอาจจะเขาเรียกอะไรนะ มันอาจจะเร็วไปนะ
เร็วไปหน่อยครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าด้วยรูปร่างอะไรเนี่ย มันก็จะเสียเปรียบหน่อยนะในการเล่นไทยลีก
ครับ ใช่
แต่ว่า ด้วยประสบการณ์กับขนาดทีมตอนนี้กับเมืองทองเนี่ย มันเลยทำให้เขาขาดความมั่นใจนะเพราะต้องยอมรับว่าตอนนี้เมืองทองไม่ใช่มีปัญหาแค่กองหลังอย่างเดียวนะ
ถูกต้อง ใช่ใช่
จริงๆอ่ะเมืองทองมีปัญหาข้างบนด้วยนะ
ข้างบนด้วยก็มีใช่
มันก็เลยทำให้แบบพอข้างบนมันยิงไม่ค่อยได้เนี่ยพอข้างล่างยังไงโดนบุกโอกาสเสียมันมีอยู่แล้ว
มันมีใช่ถ้ายิงได้ก็ความมั่นใจจะมาหน่อยอะไรเงี้ยความกองหลังเล่นง่ายขึ้น
ถูกต้องใช่ไหม
ใช่
นะฉะนั้นต้องให้กำลังใจเลยพี่ว่าตอนเนี้ยประตูเนี่ย ถ้าเล็กหลังเมืองทองไม่ซื้อใครมานะก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยใช่ครับ
เพราะว่าโสภณวิชญ์ถ้าโดนแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆความมั่นใจมันแล้วเด็กอ่ะถูกไหม
ใช่ถูกต้องแล้วผมแต่ผมว่าก็จะเหนื่อยนะเพราะว่าตอนนี้คือจะเสริมทัพก็ยากนะระหว่างฤดูกาลใครจะปล่อยอะไรเงี้ยพี่
ไม่มีคือจะเสริมรับเดียวก็คือเลขสอง
เลขสองเลย
แต่ประเด็นตัวมามันต้องเด่นเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรเมืองทองเนี่ย เขามีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะไงพี่จากปีที่แล้วอ่ะพวก ซาดอก็ไม่อยู่แล้วนักเตะต่างชาติอ่ะคุณภาพของนักเตะต่างชาติที่เข้ามาอาจจะยังไม่แบบ เปรี้ยงป้างเหมือนตัวก่อนๆที่อยู่คราวที่แล้วไงพี่
เพราะด้วยงบประมาณ
งบประมาณด้วยใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เราต้องเข้าใจนะ
ใช่
คือทีมพอไม่มีงบประมาณเนี่ย มันจะไปคิดสูงกว่านี้มันก็ไม่ได้
ใช่มันต้องเอาคุณภาพผู้เล่นมันจะอยู่กับตามจำนวนเงินที่เรามีอ่ะใช่ไหมพี่
ถูกต้องถูกต้องใช่ มันเราจะบอกว่ามันจะได้ของดีราคาถูกเนี่ยมันมีแต่
น้อยมากอ่ะ
มันน้อยนะ
มันอาจจะดีแต่มันไม่ดีที่สุดไง
ถูกต้อง
มันก็จะไปสู้กับพวกดีที่สุดไม่ยากหน่อย
ใช่ไหมตรงเนี้ยต้องเห็นใจเขาด้วยนะ
ใช่ครับ
สำคัญสำคัญเพราะว่าตอนเมืองทองมีตังค์เนี่ยเขาก็ทุ่มนะ
ถูกต้อง ใช่ใช่
ตอนเขามีตังค์เนี่ยเขาทุ่มนะ
ใช่
ไม่งั้นปอไม่ติดตามหรอก เนี่ยเสียใจทุกวันเนี้ยเอาบริจาคเขาดิบริจาค
เอ้า
แล้วตั้งแต่ยุคพี่ซอมานี่เสื้ออยู่นี่โชว์ดิ
เอ้ยโอ้โห ยามาฮ่าด้วยเอ้ย
นี่เสื้อใครเสื้อใครหันหลังดิ
ข้างหลังไม่มีเสื้อเฉยๆ
อ้าวแสดงว่าไม่ได้ชอบใครเนี่ย
นี่คือปีแรกที่ขึ้นมาไทยลีกแล้วเป็นแชมป์ครั้งแรก
ที่พี่แบนทำไอ้แบนทำ
พี่แต๊ก
อ๋อพี่แท็ก
สปอนมีสปอน
ไม่ต้อง
มีสปอน
ไม่ต้องกันนี่แหละ เขาน่าจะเห็นอยู่ว่าเขาน่าจะพอเข้าใจอยากให้พี่โยกกับพี่ซอวิเคราะห์เกี่ยวกับศุภณัฏฐ์หน่อยครับอยู่เบลเยียมมีโอกาสขึ้นชุดใหญ่ไหม
เอามึงก่อน
ผมก่อนมีโอกาสขึ้นชุดใหญ่แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนเพราะเราเคยไปเยี่ยมมา
ผมมาแล้ว
วิเคราะห์
น้องเนี่ยตอนนี้เริ่มจากเล่นU23ไปก่อนเนี่ยถูกต้องแล้วครับเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็สร้างความคุ้นเคยชินกับเพื่อนร่วมทีม U23 เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นทีมสำรอง ไกลๆกับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็คืออยู่ใน squad list ของทีมชุดใหญ่อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็คงหาประสบการณ์ไปก่อนแล้วก็ บ่มแบบประสบการณ์ในการเล่นฝรั่งไปก่อน
ส่วนพี่นะ
ครับ
ศุภณัฏฐ์ เด่นดังแน่นอนเพราะเคยร่วมงานครั้งตอนไปU23
ครับ
พี่เวลาเจอศูนย์หน้านี่นะ
อืม
จะไม่ค่อยบอกว่าใครแบบเก่งๆหรอก
ครับ
นะโอเคมีพี่ตุ๊กหนึ่งคนที่เก่ง
อืม
นะไอโก้คือเนี่ยพวกเนี้ย
ไอซอ
เองเนี่ยใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเองพี่ดูเองเล่นเนี่ยเองมึงตอนนั้นเองมันก็เกินวัยนะ
<laughs> ครับครับ
แล้วก็มีมาถ้ามันช่วงหลังคือหลายคนเก่งนะ
ครับ
ช่วงหลังพอเป็นไอ้แบงค์เนี่ย
อืม
นะไอ้ธีรศักดิ์ก็เห็นแล้วแต่ว่าพอไอ้แบงค์ปั๊บมันมีตรงด้วยความกระหาย
ครับ มันเหนือเลยนะ อ่าอ่าอ่า
นะคือเวลามันลงไปเล่นปั๊บมันจะแบบสมาธิมันอยู่ตรงนั้นจริง
อ่าโฟกัสเลย
เหมือนใครรู้ป่ะเหมือนเช็ค
อ่าใช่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 
เออ แววตาเนี่ยมันแววตาเดียวกับไอ้เช็ค
อ่าพี่น้องกันด้วยนะ
ถูกต้องก็เลยรู้เลยว่าแบบเนี่ย
เออ
ไอ้อาร์มก็เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยพวกเนี้ยมันเหมือนกันหมด
อ่าใช่ใช่เขาถูกปลูกฝังมาจากบุรีรัมย์ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมทีมบุรีรัมย์นะครับคือเขาฝึกเขาเรียกบ่ม
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ ถูกต้อง
ฝึกนักบอลให้มีความกระหายอ่ะในการที่จะลงไปเล่นในการที่จะชนะหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านี้เจ๋ง
ใช่ใช่ใช่